นี่ก็เป็นอีกมุมหนึ่งนะครับผมที่สถานีบางซ่อนนะฮะ อ่า สถานีรถไฟฟ้าสายสีแดงโหยาว กราบสวัสดีทุกคนนะครับ ก็วันนี้เรามาอยู่กันที่ป้ายรถไฟบางซ่อนนะครับผม นี่เลยนะฮะในเส้นทางสายใต้นะครับผมนะ เป็นป้ายหยุดรถนะครับ ก็จะมีแค่ขบวนรถชานเมืองรถธรรมดาที่จอดนะครับผม เพราะว่าตอนนี้รถเร็วเข้าไปวิ่งบนทางยกระดับกันแล้วนะฮะ ก็เดี๋ยววันนี้เรามาชมบรรยากาศรถไฟสายใต้ออกจากกรุงเทพอภิวัฒน์กันนะครับผมนะ ก็ช่วงออกจากกรุงเทพอภิวัฒน์เนี่ยเขาจะวิ่งโค้งมาแล้วก็จะใช้ความเร็วนะฮะเราก็จะได้เห็นกัน ช่วงนี้ก็มืดครึ้มนะฝนก็จะตกนะฮะตอนนี้เราขึ้นมาบนสะพานลอยนะครับผมนะ อ่าก็เดี๋ยวเรามารอชมรถไฟกันนะครับ อ่าวิ่งบนทางยกระดับ ก็จะใช้เวลาเร็วกว่าเดิมนะครับผมที่ออกจากกรุงเทพอภิวัฒน์เนี่ยไปจนถึงบางบำรุเนี่ย อ่าประมาณสิบนาทีนะครับผมโดยประมาณ ขบวนรถเร็วที่หนึ่งเจ็ดหนึ่งนะครับผมกรุงเทพอภิวัฒน์ ปลายทางสุไหงโกลกนะฮะ ก็เที่ยวเวลา สิบห้านาฬิกาสิบนาทีนะครับผม ก็ออกจากกรุงเทพอภิวัฒน์มาแล้วนะครับ เดี๋ยวมารอชมบรรยากาศช่วงเข้าโค้งที่บางซ่อนกันเนาะ อ่าว่าจะใช้ความเร็วขนาดไหน นะครับผมนะตอนนี้รถไฟวิ่งขบวนแล้วนะครับผมแล้วก็ รถไฟสายใต้เนี่ยเป็นเวลาเดินใหม่นะฮะมาสักพักแล้วแหละ อ่าเดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศกันครับวันนี้ มาแล้วนะครับผมเทโค้งมาอย่างเร็วเลยนะฮะขบวนที่หนึ่งเจ็ดหนึ่งนะครับผมนะ อ่า รถจักร คิว เอส วาย นะครับผมรถจักรรุ่นใหม่อุลตร้าแมนก็จะทำความเร็วได้มากนะครับ อ่าก็วิ่งข้างบนรถก็ไม่ติดนะครับผมข้างล่างไม่ต้องลงไม้กั้นนะฮะวิ่งยาวๆมาแล้วนะครับผม โอ้ อ่าได้เป็นหมายเลขห้าสองหนึ่งหนึ่งนะครับ หนูแดงนะครับผม รถไฟฟ้าสายสีแดงอ่อน ก็จอดที่สถานีบางซ่อนนะครับ โอ้ น้องมันม่วง นี่ก็เป็นอีกมุมหนึ่งนะครับผมที่สถานีบางซ่อนนะฮะ อ่า สถานีรถไฟฟ้าสายสีแดงโหยาวมาก ก็ นี่ก็เป็นจุดเชื่อมระหว่างอ่าสายสีม่วงด้วยนะครับ ประมาณนี้เลย บรรยากาศ ตอนนี้ฝนได้ ตกลงมาแล้วนะครับ อ่า เดี๋ยวอีกสักครู่นะครับผมขบวนรถด่วนพิเศษนะครับผมทักษิณขบวนที่ สามสิบเจ็ด และ สี่สิบห้า เที่ยวเวลา สิบหกนาฬิกาสิบนาทีนะครับผมจะออกจากสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์นะฮะ ก็จะวิ่งโค้งมาถึงจุดบางซ่อนนี้นะครับผมเดี๋ยวเราไปรอชมบรรยากาศกันนะครับผมนะ วันนี้ก็มืดฟ้ามัวดินหน่อยนะครับ ขบวนนี้เป็นรถด่วนพิเศษนะฮะก็จะพ่วงสองขบวนรวมกันมานะครับ ก็จะไปแยกกันอีกทีที่ หาดใหญ่นะฮะ นั่นเป็นสายสีแดงนะครับผมจาก รังสิต เดี๋ยวขบวนต่อไปนะครับผมเรามาดู ขบวนรถด่วนพิเศษทักษิณารักษ์นะฮะขบวนที่สามสิบเอ็ด กรุงเทพอภิวัฒน์ไปทางหาดใหญ่นะครับ ขบวนนี้ก็เป็นขบวนรถ นอนปรับอากาศชั้นหนึ่งและชั้นสองนะฮะก็ถือว่าเป็นรถที่ ดีที่สุดในตอนนี้นะครับผมสำหรับรถไฟโดยสารที่ทุกคน เอ่ยถึงที่สุดนะครับผมเพราะว่าเงียบมาก อ่าก็ที่นี่ก็ บางซ่อนนะครับผมนะ รถไฟก็จะออกจากกรุงเทพอภิวัฒน์มาแล้วก็จะโค้งตรงนี้ด้วยความเร็วนะครับผมผ่านที่บางซ่อนไปนะครับ ก็สายสีแดงจะออกมาก่อน สิบ นาทีนะครับ เพราะว่าจะต้องจอดที่บางซ่อนนะฮะ นี่ก็เป็นบรรยากาศที่ สถานีบางซ่อนนะฮะ หรือป้ายรถไฟบางซ่อนนะครับผม ช่วงเย็นก็นะฮะ มีคนเดินผ่านนะครับผมไปผ่านมามาออกกำลังกายบ้างเอ่ยอะไรบ้างเอ่ยนะฮะ แล้วก็ตรงฝั่งนู้นจะมีตลาดนัดค่อนข้างใหญ่เลยนะครับ มาแล้วนะครับผมรถด่วนพิเศษทักษิณารักษ์ขบวนที่สามหนึ่งนะครับ อ่าโค้งออกจากอภิวัตมาแล้วนะฮะ ก็เป็นรถนอนปรับอากาศชั้นหนึ่งและชั้นสองนะครับผม กรุงเทพอภิวัตรไปทางชุมทางหาดใหญ่นะฮะขบวนนี้เป็นรถนอนทั้งขบวนเลย ไปแล้ว ขบวนที่สามห้าห้านะครับผมกรุงเทพสุพรรณบุรี ก็เดี๋ยวจะเข้าจอดที่ป้ายรถไฟบางซ่อนนะฮะ วิ่งข้างล่างนะครับผมถ้ารถไฟที่เข้าหัวลำโพงนะครับผมเป็นรถธรรมดาพวกรถชานเมืองจะเข้าหัวลำโพง ก็วิ่งข้างล่าง สามห้าห้าจะเข้าสุพรรณในวันอาทิตย์เท่านั้นนะครับส่วนจันทร์ถึงเสาร์เนี่ยจะอยู่ที่ชุมทางหนองประดุก มาแล้วนะครับผม รถเร็วหนึ่งหกเก้านะครับมาแล้ว สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับผมออกจากอภิวัฒน์ หนึ่งหกเก้ากรุงเทพยะลา ยะลานะฮะยะลา ไปแล้วยะลา อ่าขบวนรถเที่ยวร่องนะครับผมอ่าเข้ากรุงเทพนะฮะเป็นขบวนรถ ด่วน พิเศษนะครับผมขบวนที่ สี่สิบ จากสุราษฎร์ธานีนะครับผมจะผ่านที่สถานีบางซ่อนนะฮะเดี๋ยวเราไปชมจังหวะวิ่งผ่านกัน ขบวนนี้ เป็นแดวูนะครับผมมาแล้วนะฮะ ทุกคนก็จะเรียกว่าสปรินเตอร์นะครับ พ่วงมาสามคันนะครับผม ก็เป็นรถด่วนพิเศษ ชั้นสองปรับอากาศนะฮะ